ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะใกล้หรือไกล เราจะตามไปส่ง ส่ง ส่ง ส่ง
บุญถาวรออนไลน์เซลช็อปสินค้าเพื่อบ้านทั้งกระเบื้องและของตกแต่งบ้านกว่าแสนรายการ ถูกเวอร์โปรเพียบช็อปออนไลน์วันนี้จัดส่งให้วันนี้ฟรี ในพื้นที่ให้บริการ
สั่งเลยทางไลน์ ไอ ดี เอส ไอ บุญถาวรหรือ Facebook บุญถาวรเชียงใหม่ สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สาม หนึ่ง แปด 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 สะดวกทางไหนจัดเลย เพียงแค่ใจสั่งมา
บุญถาวรผู้นำด้านกระเบื้องของไทยไม่เคยของไทยที่บริษัท
สุดยอดโปรปังโตโยต้าเชียงใหม่แจกแสน คุณก็รับเงินแสนได้ง่ายๆเพียงจองรถโตโยต้าทุกรุ่นวันนี้ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลุ้นรับสิทธิ์ gift voucher รวมมูลค่า หนึ่งแสน บาท แจกจริงกว่า ยี่สิบ รางวัล
ยังไม่หมดค่ะ เพียงลงทะเบียนร่วมงานลุ้นรับอีก ยี่สิบ รางวัล รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท โอ้ยปังมากแม่ ต้องมาซื้อที่โตโยต้าเชียงใหม่แล้วป้า
อย่าช้า พร้อมจองและทดลองขับโตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง เจ็ด สาขา สำนักงานใหญ่มหิดลค่านิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สันป่าตอง ฝาง ลำพูน และจอมทอง โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
ออนไลน์ใกล้ตัวเช็คชัวร์ชัยแชร์ วันนี้เสนอตอนกวดสอบข้อมูลก่อนซื้ออุปกรณ์ป้องกันโควิด ในช่วงวิกฤตประเดี๋ยวนี้เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกก็เลยมีผู้ประกอบการนำปาสินค้าหนักหนาปาป้านมาจำหน่ายบอกว่าจะเป็นหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ เครื่องตรวจวัดอุณหภูมิ ชุดตรวจโรค ไปจนถึงบริการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆ ยังก่อนเจ้ายังก่อนยังก่อนบดีซื้อตะเนอร์คือตรวจสอบสินค้าก่อน วันนี้มีวิธีการแนะนำเบื้องต้น หนึ่ง หน้ากากอนามัย ต้องหูว่าแต่ละชนิดมีคุณสมบัติป้องกันเชื้อโรคได้กี่เปอร์เซ็นต์ ณ ประเดี๋ยวแนะนำตามความเหมาะสม เอ็น เก้าสิบห้า เหมาะกับผู้ที่ใกล้ชิดผู้ป่วย อย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์ หน้ากากการแพทย์เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการไอ จาม ป้องกันการแพร่เชื้อ หน้ากากผ้าแนะนำเพื่อเป็นผ้ามัสลิน เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไป ตี้บ่เปิดตี้บ่คาย สอง เจลแอลกอฮอล์ล้างมือต้องมีส่วนประกอบแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และตรวจสอบฉลากเลขตี้ใบรับแจ้งความกู้เตื้อจากเว็บไซต์ของ อย. ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช สาม ชุดกวดโควิด เป็นเครื่องมือแพทย์ต้องได้รับอนุญาต แนะนำบ่ควรจะซื้อมาและบ่ควรจะกวดคนเดียวนะเจ้า สี่ น้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด องค์การอนามัยโลกให้คำแนะนำสารสามอย่างที่ทำลายเชื้อไวรัสได้ภายในระยะเวลาหนึ่งนาทีได้แก่ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สารประกอบโซเดียมไฮโปคลอไรด์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่น น้ำยาฟอกขาวความเข้มข้น หนึ่งพัน และก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์
รอกำเดียว
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าพัน พี พี เอ็ม หูจะอี้แล้ว พิจารณาให้ดีๆ ก่อนที่จะซื้อกวดสอบสินค้าก่อนเน้อสนับสนุนโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเชียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณฤทัยทวีวิกุลและจุ๊กจามวิทยามูลพานิชผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้โดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเจียงใหม่วันพัดเจ้าวันนี้วันที่ แปด เดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเจ็ดโมงครึ่งก็วันจันทร์ถึงศุกร์รายการข่าวมีการไลฟ์ในวันจันทร์วันการวันผัดและวันศุกร์วันพุธจุ้งติดภารกิจนะเจ้าเสาร์ติดเวลาเดียวกันนี้กับรายการ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กรายการใหม่ล่าสุดหลังเคารพธงชาติกับ Love for Kids by High Ten เป็นรายการเกี่ยวกับเด็กครอบครัวสังคมนี่นะเจ้าสามารถติดตามกันได้เลยเนอะเจ้าส่วนวันนี้ต้องขอบพระคุณนักๆเลยสำหรับผู้อำนวยการสถานีทุกท่านในการร่วมลิงก์สัญญาณพิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแม่ฮ่องสอนและลำปางเนอะเจ้าแล้ววันนี้จุ้งมาพร้อมกันกับผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่ขอบคุณบุญถาวรเชียงใหม่ขอบคุณโรงหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กันตัวนะเจ้าบ่ต้องสะดุ้งสะเด็นวันนี้อย่างมาอยู่คนเดียวแป่งหน้ามนปื้นวื่นไก่บึเยอะอยู่นี่ <laughs> วันนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือนะเจ้าหลายหลากที่ จะต้องเกียมสำหรับฮับงานใหญ่เพราะฉะนั้นงานของจุ้งประเดี๋ยวนี้พี่จุ้งอยู่คนเดียวกันเด้อว่าน้องบอก <laughs> ขอบคุณเจ้ามาตั้งกล้องให้แล้วเรียบร้อยก็ไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ละส่วนรายการข่าวของเฮานะเจ้ายังคงเหมือนเดิมอย่างเก่าเลยเนอะกับแหล่งข่าวพิเศษสุดกวันเลยนะเจ้าขอบคุณนักนะกรมอุตุนิยมวิทยาเว็บไซต์เจียงมานิวส์ออนไลน์เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์และสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามไว้งามๆเลยเจ้าวันนี้ในห้องข่าวชมรมเจ้าเช็คสัญญาณให้จุงแล้วเรียบร้อยเลยเนอะแล้วก็บอกว่าตะวานี่บัตตันมึงบัตตันมังสักกำนะเจ้าเพราะว่าจุงติดภารกิจเนาะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์กันมาพร้อมเลยนะเจ้าวันนี้รายงานตัวพร้อมกันกับ เอฟ เอ็ม แปดสิบ เก้าจุดสองห้า วิทยุคนทักดินอำเภอฮอด เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดศูนย์ โดยหลวงเจียงดาว เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดแล้วก็ตักมาล่าสุดประเดี๋ยวนี้ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า ฝังฮับแล้วเรียบร้อยขอบคุณเจ้าไหนๆก็ไหนๆละแต่ว่านี่เผื่อจะโหคิงโอ้จงติดภารกิจนะเจ้าเพราะฉะนั้นข่าวสารบริการมาก่อนเลยกันละกันเนอสำหรับข้อมูลจาก แปดสิบเก้าจุดศูนย์ โดยหลวงเจียงดาวเจ้ามาแล้วเรียบร้อย อมีการแจ้งเอิ้นว่าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยความพิการนะเจ้าประจำเดือนตุลาคมนี้เนื่องด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลเจียงดาวจะดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะเจ้าเบี้ยความพิการประจำปีนี้นะเจ้าปีงบประมาณที่ตั้งเก้าเดือนตุลาคมเนาะ ที่ได้ลงทะเบียนกันกับองค์การบริหารส่วนตำบลเจียงดาวมีกำหนดการจ่ายสตางค์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยผู้พิการที่ฮับเป็นเงินสดนะเจ้าวันนี้คุณผู้ฟังเจ้าแปดตุลาคมวันนี้แปดตุลาคมสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการที่ฮับเงินผ่านบัญชีธนาคารกรมบัญชีกลางจะโอนสตางค์ให้นะเจ้าทั่วประเทศก็เลยพร้อมกันวันพุธเจ้าเก้าตุลาคมเก้าตุลาคมเนอะในการนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเจียงดาวก็เลยขอให้ท่านดำเนินการประกาศแจ้งเอิญตอนนี้นะเจ้าตั้ง แปดสิบเก้าจุดศูนย์ โดยหลวงเจียงดาวส่งข่าวมาถึงชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงตอนนี้จงอธิบายบรรยายบอกกล่าวประกาศให้แล้วเรียบร้อยตัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับฟังอยู่ณบัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าเฉพาะเจียงดาวที่เป็นเงินสดฮับวันนี้นะเจ้าแปดตุลาคมส่วนนะเจ้าไผ่ที่ผ่านบัญชีพร้อมกันทั่วประเทศวันพุธเก้าตุลาคมนะเจ้าขอบคุณข้อมูลดีๆนักๆเลยนะเจ้าอ้าวแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะเจ้ายังจะมี ขอเชิญศรัทธาสาธุชนญาติโยมผู้ใจบุญนะเจ้าร่วมสร้างมหาตานบารมีเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาอเนกประสงค์ทอดถวายที่วัดดับภัยหรือบ้านทุ่งละครนะเจ้าตำบลเจียงดาวอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เนอในวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมเสาร์หน้านะเจ้าเสาร์สิบเจ็ดตุลาคม ตั้งแต่เก้าโมงเก้านาทีเป็นต้นไปนะเจ้าเพราะฉะนั้นไผที่จะร่วมทำบุญเรียนเจิญกันได้เลยเนอนี่คือข่าวที่แจ้งเอิญมากันเมื่อตะวันวานะเจ้าและก็แหมนึ่งข่าวจากลุงหนานเตจานะเจ้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ มวลชนคนแม่ริมก็มีแหมนึ่งงานบุญเหมือนกันนะเจ้านั่นก็คือเอ่อทางด้านเจ้าคณะอำเภอแม่ริมนะเจ้า ในนามศิษยานุศิษย์ของพระครูสุภัทรคุณหรือว่าหลวงปู่คำปันสุภัทโทเถระเจริญพรร่วมทำบุญวันกตัญญูงานทักษิณานุปทานนะเจ้าครบรอบ สี่สิบสอง ปีในการละสังขารและก็จะมีทอดผ้าป่าสามัคคีถวายเป็นสังฆบูชาแด่พระครูสุภัทรคุณกันตัวนะเจ้าวันผัดที่สิบห้าตุลาคมวันผัดที่สิบห้าตุลาคมนะเจ้าณที่นี่วัดสันโป่งตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เก้าโมงเมื่อไงเป็นต้นไปอ่ะวันผัดที่สิบห้าไปทำบุญที่วัดสันโป่งวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะเจ้าไปทำบุญที่เจียงดาวกันเลยเนอะคุณผู้ฟังเจ้าครบถ้วนกระบวนความข่าวสารบริการเอิ้นกันมาแล้วเรียบร้อยมีข่าวอะไรยังแหมบอกมากันได้เลยทักทาย จี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ ปงโบบานตัวนะเจ้า สนั่นปันปืนงานบุญช่วงนี้อ่าทำแล้วได้บุญสุนตานะจ๊ะแล้วก็ได้ฮื้อหัวจิตหัวใจเฮามีความสุขม่วนงานกันแหมตัวขออนุญาตเข้าไปตักเอิญนะจ๊ะผู้ที่ชมไลฟ์กันอยู่ในเจ้าวันนี้บอกกล่าวก่อนสำหรับใครที่ก็หาเข้ามาวันนี้จะบ่มีภาพข่าวในการแทรกเข้ามานะจ๊ะ <laughs> น้องบ่าวของจุ้งติดภารกิจวันนี้ก็เลยแบบพี่จุ้งพอก้อยตัวเก่าไปก่อนเด้อเอวะแม่นเจ้าหน้ามนปื้นวื่นคำนี้เนอทักทาย ฮ้านปังร้อยล้านขนมปังที่ล้ำที่สุดเจ้าบัดเดี๋ยวนี้อยู่ณพิกัด ตรงข้ามกันกับปั๊มปตทบางเขนที่แม่แม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ยจะเอาไปอุดหนุนกันได้ปาท่องโกกะลามอ่ะนะเจ้าทักทายคุณอมรกันตัวฟังมาจากจังหวัดนครปฐมนะเจ้าทักทายอาเจษฎาจากนักบุญคุณเขาฮอดนะเจ้าโอ้ทักทายพี่เจี๊ยบตัวเจ้าประธานชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงวันนี้ส่งกำลังใจให้จุ้งตัวเนาะสวัสดีพี่เช่าเอื้องนะเจ้านี้ส่งสัญญาณให้จุ้งตึงมือตึงวันเลยสำหรับการไลฟ์นะเจ้าสามารถกดแชร์บอกกล่าวกันได้ไผ่เตตะเอิ้นกันเข้ามาแล้วก็เขียนคอมเมนต์กันจะอี้นะเจ้ามีสิทธิ์ลุ้นฮับนะบัตรผ่อหนังจาก Major Cineplex กันตัวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเจ้าแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนักหนาปาป้านจากโตโยต้าเชียงใหม่และก็จากบุญถาวรเชียงใหม่กันแฮมตัวเนาะขอบคุณนักๆเลยนะเจ้ามาสภาพอากาศภาคเหนือของเฮานะเจ้ายังคงมีฟ้านักฝนฟ้าบันนักเต้าใดเจ้าร้อยละสามสิบของพื้นที่ตะอยู่บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้าสามถึงยี่สิบหกองศาเย็นออดฮอตคนฟังยามเจ้ายามไงม่วนงานขนาดอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจะลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะส่วนเจ็ดวันไปหน้าจะยังคงมีฝนกันอยู่แต่บันนักเต้าใดจะ ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดก็หมอกเย็นเจ้าสองถึงยี่สิบห้าองศาเป็นดีไข้เฮือจะเอี้ยสุดวันเนาะขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยนะเจ้าเอาละมาถึงสปาเรื่องราวนะเจ้าสำหรับการท่องเที่ยวหรืออะไรอย่างต่างๆเดี๋ยวนี้ตั้งรัฐบาลเปิ้นก่อไปเปิ้นฮ้องว่าอย่างอาจจะ มีการส่งโปรโมชั่นพิเศษหลายหลากเป็นการกระตุ้นนะเจ้าการท่องเที่ยวฮือกับประเทศไทยเฮานะแอลในประเทศนะเจ้ามวลงานจะเรามีหลากหลายพื้นที่ในการท่องเที่ยวแฮมเนอร์มีมาตรการใหม่นะเจ้าซื้อดีมีคืนคือช็อปดีมีคืนซื้อของครบ สามหมื่น ลดหย่อนภาษีได้พร้อมขยายเฮาแอลตัวกันนอนะเจ้า ถึงสามสิบเอ็ดมกราคมปีหน้าปุ่นเลยนะเจ้าแต่ว่านี้เนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลนะเจ้าทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมกันกับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะเจ้าแล้วก็เลขาธิการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิ้นแถลงข่าวผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นเตื้อที่สี่แล้วนะเจ้าสำหรับปีนี้เปิ้นบอกว่า ได้มีการเดินหน้าแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นอย่างติดต่อเนื่องนะเจ้าหลายภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ซึ่งสถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศไทยถือว่ามีความคืบหน้าขึ้นไปละนะเจ้าแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยสบสเปิ้นก็ได้อนุมัติในหลักการในมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสามส่วนส่วนแรกคือแก้ไขปัญหาการว่างการว่างงานนะเจ้าโดยนายกรัฐมนตรีก็กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยแห่งส่งเสริมการจ้างงานให้กับบัณฑิตจบใหม่กว่า สองแสนหกหมื่น อัตราเลยจากที่กุ้งจุ้งเคยนำเสนอข่าวกันไปเนาะแล้วก็ผู้ว่างงานได้มีการ ออกก็ได้มีการจัดงาน Job Expo Thailand นะเจ้ามีผู้ร่วมงานเป็นแสนๆคนเลยแล้วก็เว็บไซต์ไทยมีงานทำนะเจ้าเปิดให้ผู้ประกอบการสามารถประกาศรับลูกจ้างเพิ่มเติมกันได้เนาะทีนี้ส่วนที่สองส่วนที่สองจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแก่ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวซึ่งรัฐบาลก็ได้ดำเนินโครงการเพื่อที่จะช่วยเหลือนะเจ้าผู้ประกอบการที่ได้รับความเดือดร้อนส่งโครงการมากันสนั่นปันปื้นนะจะบอกว่าจะเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะเจ้าโครงการกำลังใจได้ขยายเวลาถึงสามสิบเอ็ดมกราคมไปเลยอันนี้คือกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ มาตรการที่สาม กระตุ้นเศรษฐกิจโดยภาพรวมบอกว่าจะเป็นช่วยเหลือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสิบสี่ล้านคนสามเดือนวงเงินกว่า สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะจ๊ะโครงการคนละครึ่งผู้ประกอบการข้อมูลการกว่า สองแสน รายหมายความว่ารัฐบาลจ่ายเกินหนึ่ง นายจ้างจ่ายเกินหนึ่งฮือกันกับผู้ที่เข้าไปทำงานในบริษัทฮั่นเนี่ยนะจ๊ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีๆล่าสุดกับมาตรการช็อปดีมีคืนฮือกลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือว่ากลุ่มผู้ประกอบการสามารถลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีนี้นะจ๊ะเมื่อเฮาใจใจถึง สามหมื่น คาดว่าจะมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบกว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทอันนี้ก็มีการหารือกันนะจ๊ะในการเปิดประเทศอันนี้อนุมัติในหลักการและเรียบร้อยว่าในเดือนตุลาคมมาเตอะนะจ๊ะสำหรับ Special Tourist Visa นะอันนี้ก็เป็น นักท่องเที่ยวในรูปแบบ เอส ที วี มีการเข้ามาแอลแล้วก็อะอย่างหลายอันหลายอย่างเพื่อเพื่อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะเจ้าในรูปแบบของการท่องเที่ยวให้ได้ดีนักขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้าเปิ้นก็จะต้องเอ่อพอกอยในภาพรวมต่างๆหลากหลายรูปแบบติดตามข่าวสารกันไปเต้าๆกันแล้วกันนะเจ้าทั้งนี้หมู่เฮาเขานะเจ้าคงต้องพอกอยใส่ใจรักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็มีสติตั้งมั่นเจ้ากับสปะเรื่องที่ที่มีเข้ามาเฮาประเดี๋ยวนี้เนาะ แหมหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนักๆเลยนะเจ้าซึ่งกรมควบคุมโรคเปิ้นก็ยังเน้นย้ำกับมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ลดความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดเตื้อใหม่นะเจ้าทางด้านนายแพทย์โสภณเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการของโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคเปิ้นบอกว่าบ่ว่าจะสถานการณ์จะเป็นจะใดประเดี๋ยวนี้นะเจ้าตัวเลขมันนักขึ้นประเทศหั่นประเทศนี้เรียงลำดับกันเต้าใดเป็นเต้าใดก็จ้างเอาละอันนั้นก็คือสิ่งที่เฮาหูเฮาหันแต่ว่าการบ่ประมาทกาดบ่ตกเนี่ยนะเจ้าสวมหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างจากคนอื่นนะเจ้าหลีกเลี่ยงการอยู่สถานที่ที่มันอุกหนาคนนักคนหลายนะเจ้าหลีกเลี่ยงการเอามือไปกำไปยุบหน้ายุบตาสูสีตา สูสีหูดังอะไรอย่างก็ว่ากันไปเพราะมือเฮาค่อนข้างสกปรกเนี่ยไปละไปเลยอย่างจุ้งบุ๊บมาเนี่ยมันก็สกปรกแล้วเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็จังมันน่าจะเป็นอย่างไรจังมันเจ้าคุณผู้ฟังอืมทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือล้างมือเจือๆนะจ๊ะแล้วก็เมื่อเข้าใจบริการสถานที่ต่างๆของลงทะเบียนเข้าออกผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะกันตัวนะจ๊ะลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดเตื้อใหม่นอกเหนือจากจะป้องกันตัวเก่าเฮาแล้วนะจ๊ะเฮายังได้รับผิดชอบต่อสังคมกันแหมตัวเนาะสำหรับที่จังหวัดลำพูนนะเจ้าบะปะโควิด สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบวันละสุดยอดยกนิ้วกันเลยเนาะผู้ป่วยสะสมก็รักษาหายปิกบ้านกันไปละหมู่เฮาเขาก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะเจ้าสำหรับการปฏิบัติการตัวเก่าดีๆอ้าวมาถึงเรื่องราวของอาหารการกินพอข่าวโทรทัศน์มาได้สักวันสองวันนะเจ้าจุ้งก็ถามว่าแม่แม่แม่กินก็แมงดาแม่อืมมันคิวเฮ้ยเนาะแล้วแม่เคยกินก็อืมมีน้ำพริกแมงดาก็เคยกินเหมือนกันนะทีนี้ก็มีข่าวนะเจ้ามีสาวคนหนึ่งเปิ้นเอาแมงดามากิน มันมีแมงดาอยู่สองรูปแบบที่เป็นแมงดาทะเลเปิ้นบอกว่ามันจะมีแมงดา แมงดาถ้วยกับแมงดาจานนี่ว่ะถ้วยมันจะอ่องล่องเนาะคุณผู้ฟังเจ้าจานมันจะแบนแผ่แล่เออตัวมันก็จะเป็นในลักษณะจะอ่านแต่บังเอิญเปิ้นดันไปกินนะเจ้าไอ้แมงดาถ้วยอันที่มันเป็นอ่องล่องจีอีนี่โอ้มันมีปีดวะคุณผู้ฟัง ลวดไปเหียนะระมัดระวังในการกินตัวนะเจ้านายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยรักษาราชการแทนอธิบดีกรมอนามัยเปิ้นบอกว่ากรณีมีการนำเสนอข่าวนะเจ้าที่จังหวัดภูเก็ตเนาะมีผู้เสียชีวิตหลังจากที่กินแมงดาทะเลเผาสีท่าจะเป็นแมงดาที่มันเป็นพิษกรมอนามัยเปิ้นก็เลยเตือนผู้ที่หุมกินแมงดาแมงกะพรุนนะเจ้าระมัดระวังในการเลือกซื้อมันมีสองอย่างถ้าแมงดาจานตัวมันจะเป็นแบบแบนๆแพร่เหมือนเหมือนจานนะเจ้าจานแบนเออที่เราใส่ข้าวกินนะเนาะอันนี้มันบ่มีพิษแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแมงดาถ้วยมันจะอ่องล่องจะอี้คุณผู้ฟังโอ้อันนั้นนี่บ่เหลือละเออในที่สุดแล้วก็เกิดเหตุนะเจ้าสำหรับคนที่แพ้แหมหลายหลากกันเลยนะคุณผู้ฟังเนอะ จะกินอะหยังแยงกอยพอกันเฮ้ยดีๆเจ้าอะหยังที่เฮาบ่เกยก็ถ้าเกิดจะลองจิ้มก็ของเฮ้ยแบบสักน้อยก็พอแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเฮาสวาบลืนนี่มันอืมนักแกเหมือนกันเจ้าอ่ะฝากกันเอาไว้ตัวเนอะ แฮมหนึ่งเรื่องต่อมาเจ้าหนุ่มคนนี้ลักตู้บริจาคสตังค์วัดดังในจังหวัดเชียงใหม่โอ้โดนรวบตัวกันไปแล้วเรียบร้อยอีแม่ก็หาพอหนังเรื่องเปรตตะคืนนะ เมื่อตะวันวานนี้เจ้าที่ตำรวจสภ.จังเผือกจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกันรวบตัวพ่อจ่าอายุสาวคนหนึ่งเป็นเจ้าอำเภออมก๋อยเจ้าของกลางก็คือตู้บริจาคหนึ่งตู้เปิ้นก็เลยแจ้งข้อหาเลยเจ้าเหตุเกิดที่วัดโลกโมลีตำบลจังเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งนะเจ้าจากพระลูกวัดว่ามีคนหายอุ้มตู้บริจาคไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดอ้อ เปิ้นก็เลยไปดักท่าที่กาดฝรั่งคุณผู้ฟังเจ้าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่คนหายรับสารภาพอุ้มตู้ไปแล้วก็เอาสตางค์ตู้ไปจ่ายเสียงลึงละเจ้าอ่ะก็โดนรวบตัวกันไปก็คือข้อหาลักทรัพย์เนี่ยเนาะคุณผู้ฟังเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ตู้ต่างๆก็หายแซบไปหลากหลายห้องกันเหมือนกันเจ้าอืมแม่เป็นเจ้าเป็นนายเหียเตอะ คนหายลักสตางค์ในห้างขายจิ้นหมูสดๆเจ้าที่ตำรวจเช็คกล้องวงจรปิดล่าตัวประเดี๋ยวนี้เออเปิงป้อหลวงเล่าให้แม่จุงฟังแม่จุงก็เล่าจุงฟังแหมต่อหนึ่งป้อหลวงบอกว่าแหมต่อไปเนี่ยนะจะอันอนาคตเราจะมีหูติ๊บตาติ๊บไอ้วะตอนนั้นอีแม่น้อยอยู่แม่ก็ว่ามันเป็นไอ้อย่างหูติ๊บตาติ๊บโอ้มาหันมาเดียวจะกล้อง หันมดอะก็หอมก็หูเนาะไผมาลักไอ้อย่างก็เปิดพอกล้องวงจรปิดเลยอ่ะ ดีขนาดเลยเจ้าบ่ายสามตะวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการ ชี้แจงจากสภ.แม่ปิงนะจ๊ะว่าต่างเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางคนหายลักเข้าลักครัวห้านขายจิ้นหมูปักข้างวัดศรีบุญเรืองตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวมีแถบได้สตางค์ไปประมาณ ห้าพัน บาทเจ้าเหตุเกิดเมื่อวันการที่ผ่านมาคนหายขี่รถเครื่องมาเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีเลขทะเบียนชัดเจนขนาดนักเลยเจ้าถ่ายภาพเอามาบมงและแล้วก็ไปซ่อตัวหาว่าใครเป็นเจ้าของรถแล้วก็ตัวรวบตัวเอาไปจนได้ก็คงจะต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไปอันนี้ก็ลักเข้าลักครัวเหมือนกันนะคุณผู้ฟังเนอะ เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีอะอย่างมาโวยว่องกันแต่ว่าจะไปยังข่าวสารบริการและกับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเนอเดี๋ยวเนอขออนุญาตตื้นข่าวแหมสักเล็กสักน้อยก่อนที่จะไปยังข่าวสารบริการนะเจ้าอ้าวมากันที่นี่เปิ้นฮ้องมาอู้จ๋าประชุมปรึกษาหารือกันนะเจ้าในเมียนมาเจ้าคุณผู้ฟัง ระบาดค่อนข้างจัดหนักบอกว่ายิ่งอย่างประเดี๋ยวนี้ถึงมีข้อมูลข่าวมาว่าทางด้านเจ้าหน้าที่นะเจ้าในส่วนของปฏิบัติการเนาะโอ้ไปลาดตระเวนค่ำมืดดึกดื่นกลางคืนเอ่อ มีการติดตั้งหัวลวดหนามหรืออะไรอย่างต่างๆป้องกันนะเจ้าคนในประเทศเพื่อนบ้านลักลอบแลบเข้ามาโดยบ่ผ่านการตรวจเช็คโควิด สิบเก้า บ่ผ่านการอยู่ใน state quarantine กักตัว สิบสี่ วันเจ้าทางด้านนายอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพร้อมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบประชุมคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคอำเภอแม่สายแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดหนักเปิ้นว่าหนักเลยเจ้าคุณผู้ฟังที่ด่านพรมแดนอำเภอแม่สายเนาะคงเหลือเพียงแค่ด่านพรมแดนตรงข้ามกันกับ ขัวข้ามลำน้ำสายแห่งที่สองติดกันกับจังหวัดท่าขี้เหล็กผ่านได้จุดเดียวต่ออันที่เหลือนั้นเปิ้นติดหมดปิดหมดเลยเจ้าสถานการณ์เปิ้นบอกว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง คนมีคนตายยี่สิบเจ็ดคนนะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมแล้ว สองหมื่น กว่าคนเลยเจ้าอ้าวเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าอย่างใดเหียก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเปิ้นจะลอบแลบมาตังเพนะเจ้าก็คงจะต้องอ่าป้องกันกันอย่างเข้มงวดเพราะบอกว่าจะเกิดอะไรอย่างขึ้นกันพ้องถ้ามาถึงปั๊บและเอาเจื้อมาแพร่อันนั้นละไปโวยเจ้าจับไหนไปได้ไหนแล้วประเดี๋ยวที่เฮาฮู้ว่าตอนอันคนตัวอี้คนเพราะเฮามีการกวดเช็คต่างๆแบบครบถ้วนเนาะขอบคุณเจ้าหลากหลายแหล่งข่าวเดี๋ยวเข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการเจ้าแน่นอนเลย ขอบคุณบุญถาวรเชียงใหม่กันก่อนเจ้าสองโปรโมชั่นพิเศษนะเจ้าคุณผู้ฟังกับบุญถาวรเมกะเซลสุขภัณฑ์และอุปกรณ์ห้องน้ำพอไปถึงนะเจ้า Kitchen Mega Sale เหมือนกันอันนี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องครัวแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ห้องครัวลดจัดหนักสูงสุด เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเจ้าสินค้าที่ร่วมรายการเมื่อคุณผู้ฟังซื้อครบยอดที่กำหนดนะเจ้า หกแสนห้าหมื่น บาทฮับไปเลยสร้อยคอเส้นบาทหนึ่งอะ ไม่ใจซะหน่อยนะอ่าขาใจไปถามวยว่องที่ Facebook นี้บุญถาวรเชียงใหม่พิมพ์พิมพ์ภาษาไทยนะเจ้าถ้าบุญถาวรเจียงใหม่อย่างตัวนี้ <laughs> เสาหามาปะเนาะส่วนไผ่ที่จะเข้าไปพอแบบติหารเลยนะเจ้าไปเตอติหารนี่เหมือนสีจะเป็นห้อมจะเลาะก่อนจ้องตาเพราะเตวันเดียวบอกข่อยเจ้าคนผู้ฟังค่ะปลากกว้างเหลือกว้างเหลือนมีห้องตีเปิ้นแปงเฮ่อเป็นตัวอย่างสามร้อยกว่าห้องห้องน้ำห้องครัวครบถ้วน ไปเลยเจ้าคุณผู้ฟังบุญถาวรเชียงใหม่สองโปรโมชั่นพิเศษ Kitchen Mega Sale นะเจ้าแล้วก็ Bathroom Mega Sale สุดยอดเลยเนอะโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณนะเจ้าถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี้แล้วสำหรับใครที่ไปจองรถวันนี้วันที่อย่างแปดล่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สี่วันส่งท้ายต่ออันโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้บ้านนะเจ้าลุ้นฮับ gift voucher เพราะว่าจองปั๊บฮับแสนเลยทันทีจะเป็นอย่างไร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า กับโตโยต้าเชียงใหม่ ไลน์ ไอ ดี นี่เจ้าน้องนุ่งตี้จบใหม่นะเจ้าได้เงียเวียกเงียการกันแล้วเรียบร้อยมีอะไรอย่างเป็นของตัวเก่านะเจ้าสำหรับรถยนต์รุ่นใดก็ได้ที่คุณผู้ฟังเลือกจองนะเจ้าลุ้นฮับแสนเลยทันทีขอบคุณโตโยต้าเชียงใหม่ขอบคุณห้องหนังเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กันตัวนะเจ้าที่เอื้อเฟื้อเอ่อเป็นของว่าอย่างจากบัตรพอหนังเป็น voucher ดีๆนะเจ้าเอาบัตรเนี้ยไปแล้วคุณผู้ฟังก็จะได้จ่ายสตางค์เพียงแค่น้อยเดียวนะเจ้าก็เตือนเรื่องหนึ่งร้อยกว่าบาทกันเลยเนาะที่เราจะได้ไปพอหนังแต่ว่าคุณผู้ฟังมาเอาบัตรที่จุ้งก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วงขี้ค้านเฮ้ยจุ้งจะไปคนเดียวเพราะจะไปพอเมเจอร์สาขาอื่นๆได้หมดเลยนะเจ้าถ้าเกิดว่าคุณคุณสมัครบัตร M Pass นะเจ้าความบันเทิงไร้ขีดจำกัดพอหนังได้กู้เรื่องกู้รอบกู้สาขากันเลยที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ขอบคุณห้องหนังดีๆที่เมเจอร์นะเจ้า ไม่มีใครแบกความสำเร็จมาขายไม่มีใครเสียดายเพราะความมุ่งมั่น ไม่มีใครชนะโดยไม่ฝ่าฟันถ้าเราไม่ยอมแพ้ความฝันจะต้องเป็นจริงอ๋อสุดยอดเฮงๆรวยๆขอบคุณเจ้าขอบคุณคุณภูมินักๆเลยนะเจ้ามีข่าวเออมันจะมีข่าวมีคำคมมาให้จุงตลอดเลยนะเจ้าทักทายพี่สาวจาก พี เค Radio เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ อำเภอพานจังหวัดเจียงไฮ้สวัสดีเจ้าน้องจุงจาออกแดดแต่เจ้าเลยรักษาสุขภาพ <laughs> แดดออกออกแดดแม่นแล้วเจ้าเดี๋ยวจุ้งก็ออกแดดเหมือนกันเนี่ยแซ่แลขนาดนักเลยนะเจ้าอ่า ขอบคุณ มิสน้ำฝนขอบคุณค่ะนะคะฝากข่าวประชาสัมพันธ์เจ้าได้เลยมหาวิทยาลัยพายัพเจ้าเปิดสอนนวดไทยหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนวดไทยเจ้าคุณผู้ฟังแต่วันนี้นวดให้น้องบ่าวปี้ปี้ สุดยอดอะ <laughs> ปีกุดชั่วโมงเท่าใดอ่ะเลี้ยงชาเขียวปีสแก้วปอละน้องเนาะอ่านะเจ้าอันนี้ก็จะต้องไปเปิ้นเฮาว่าอย่างเจ้าไปเฮียนหูโอ้ยเป็นเรื่องดีนะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดจุ้งอ่านข่าวบ่ไหวแล้วจุ้งก็จะเตียวไปตามบ้านแล้วเจ้าอ้าวฮับนวดเนอนะเจ้าชั่วโมงสองร้อยก็ได้อยู่เนาะเพราะฉะนั้นไปเฮียนฮู้กันก่อนเจ้าคุณผู้ฟังเมื่อมีความรู้และบอกสามารถประกอบอาชีพเสริมเพิ่มเติมได้ขอบคุณข้อมูลจากมหาวิทยาลัยพายัพนักๆเลยนะเจ้าถามไทยศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สี่ สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดเจ้าศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สี่ สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดเด้อขอบคุณนักๆเลยเจ้า อ่าทักทายเอ๊ลอยกระทงปีนี้มีแห่ก็บ่มีแห่เจ้าหมอนอตแต่ว่าเปิ้นจะมีประจำจุดอยู่เจ็ดจุดแวดเวียงไปพอกันได้คือเปิ้นมีรถบุษบกงามๆเลยนะเจ้าแล้วก็มีการประกวดหนูน้อยยี่เป็งมีการประกวดเทพบุตรเทพธิดากันเนาะแต่ว่ารถเนี่ยเปิ้นจะบ่แห่เจ้าเปิ้นจะมีจอดจอดไว้ให้เฮาไปถ่ายรูปตัวเนาะเพื่อที่จะได้ป้องกันโควิด สิบเก้า กันตัวเนาะขอบคุณเจ้า มิสน้ำฝนบอกว่ามาแล้วข่าวดีสำหรับผู้ที่สนใจเปิดรับสมัครเรียนนวดไทยรุ่นสองเนอะวันนี้จนถึงสามตุลาคมอ๋อข่าวตังเก้ามีตังเพเจ้าจงอ่านเลยจะโหลดขึ้นไปตรงบน <laughs> เรียนได้ตึงภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติเรียนจบแล้วสามารถขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสมัครสมัครแห่งด่วนฮับสามสิบคนนะเจ้าฮับสามสิบคนเรียนวันที่สองถึงสิบเก้าพฤศจิกายนสองถึงสิบเก้าพฤศจิกายนฝึกปฏิบัติที่สถานประกอบการสองถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนอ่ะมีทฤษฎีมีปฏิบัติมีฝึกสอบตัวนะเจ้าเพื่อที่คุณผู้ฟังจะสามารถได้ความรู้นั้นแบบเน้นๆสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะเจ้าเน้นย้ำ ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ inbox มาทาง Facebook ก็ได้พิมพ์ภาษาไทยเลยนะเจ้าเรียนนวดไทยมพายัพ Thai Massage Training พี วาย ยู เฮียนที่มหาวิทยาลัยพายัพเขตแม่ขามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าขอบคุณนักๆเลยมีข่าวแจ้งเอิญกันเข้ามาแล้วเรียบร้อยจงเอิญฮือละเด้อนะเจ้าขอบคุณนักๆเลยเจ้าอ้าวนี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสดๆฮ้อนๆกันนะที่นี่ทักทายไอ้พายจาก หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสองห้า คนเมืองป้าเรดิโอตัวจ้านะเจ้าทักทายคุณประพันธ์ประพันธ์ขอบคุณถ้าถ้าจุ้งอ่านชื่อผิดขอสุมาอภัยกันตัวนะเจ้ายินดีนักๆยินดีหลายๆที่มาชมพอการไลฟ์ในวันนี้โอ้เหลือเวลาแหมสี่นาทีบัตตันมึงละค่ะช่วงจาปาไปแอลลีกันดีกว่านะเจ้าแต่ว่าช่วงจาปะเจ้าโมที่เนี่ยการอยู่ที่โตโยต้าเชียงใหม่บอกช่วงปิกลีก็ตัวเดียวโอบอกค่อยได้ปิกเลยนะเจ้าสักการะครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปีวัดพระพุทธบาทผ่านน้ำขึ้นไปบนยอดดอยหันวิวสามร้อยหกสิบองศาของเมืองลี้เลยนะเจ้าเรียนเจิญไปร่วมทำบุญสุนทานกันได้เนอะกราบสักการะครูบาเจ้าครูบาเจ้าอภิชัยข่าวปีชมพอวิวทิวทัศน์ดีๆแวดเมืองดีที่วัดพระพุทธบาทผาหนาม จุ้งพอข่าวที่ไหนดี จากเว็บไซต์เชียงใหม่นิวส์ออนไลน์เลยเนอะเจ้าอ้าวและนอกเหนือจากนี้เทศบาลตำบลขุนยวมเปิ้นบ่มีการจัดงานรื่นเริงเทศกาลดอกบัวตองบานแล้วนะเจ้าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นสามารถไปชื่นชมธรรมชาติได้แต่ว่ามันอาจจะบ่มีงาน คึกคักเหมือนปีที่ผ่านมาแต่ว่าไปแอวไปแหวงได้เนอะคุณผู้ฟังเจ้าเพื่อดำเนินการสิ่งดีๆและเดี๋ยวจงจะเสาหาข่าวนี้ซ้ำแหมวันพุธแหมยกแหมรอบนึงเนาะ ฝากกันเอาไว้ตัวเจ้าคุณผู้ฟังส่วนชุมชนแม่กำปองคว้ารางวัลอันดับสอง Thailand Rural Tourism Award เจ้าโอ้สุดยอดคือเอ่อเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโฮมสเตย์ยอดเยี่ยมนะเจ้ายกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวชุมชนระดับประเทศแล้วก็ขยายผลสร้างการรับรู้ในระดับนานาชาติไปที่ใครไปอ่ะเจ้ายังมามีโอกาสตึกตีไปที่ห้วยตีนตก <laughs> ขึ้นจะหันไปบ่ได้แล้วเจ้ามันจริง เพราะฉะนั้นแล้วไปแอลกันได้สูดอากาศโอโซนในระดับ เอ สอง สุดยอด ไปเลยเจ้าส่วนจังหวัดลำพูนขอเชิญแอลงานแสงสีดิจิทัล River Festival ลำพูนเตอร์ที่สองรื่นเริงแสงสินสืบสานเทศกาลโกมละปูนเนอร์เจ้า ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้หิมฝั่งน้ำกวงหน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยประตูท่านางและก็ฝั่งเวียงยองหกโมงเกิงแรงจนถึงสามทุ่มนะเจ้าไปกันได้เลยเนอะเป็นกิจกรรมดีๆอิ่มใจไปกับการถวายโคมบูชาองค์พระธาตุหริภุญชัยแล้วก็ถวายแด่พระนางเจ้าจามเทวีเจ้าตามวิถีล้านนาเนาะมีการจัดงานในรูปแบบแสงสีเสียงรูปแบบดิจิตอลสุดยอดเวลาเสี่ยงละเจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังบัตันแล้วกำบักเกาเล่าไว้แปะไว้วันพุธนะเจ้าลุงหนานแล้วก็ข่าวสารบริการอื่นๆแหมตี้จุ้งเปิดแล้วมันบะเต้าบะตัน <laughs> ขอสุมาอภัยวันนี้อยู่คนเดียวก็จะเซเว่นเวอร์สักเล็กสักน้อยเจ้าอ้าววันนี้ไปเจี๊ยบนัดฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจงสาภวิชยาปารายการร่ำลาละเนอสวัสดีเจ้า